ถ้าเพียงแค่เรามีความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วมันช่วยประหยัดเงินเราไปได้มากขนาดนี้เนี่ยเรื่องนี้มันก็คงจะเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากๆเลยที่ควรจะทำความเข้าใจเอาไว้ค่ะ เพราะว่ากฎหมายภาษีเนี่ยมันซับซ้อนมากๆเลยค่ะ หลายคนอาจจะรู้จักนะคะว่ากฎหมายที่พูดถึงเรื่องของภาษีโดยเฉพาะเนี่ยมันเรียกว่าประมวลรัษฎากรนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่ามีใครเคยเข้าไปศึกษาดูแล้วเนี่ยก็อาจจะค้นพบว่าคำศัพท์ที่อยู่ในกฎหมายเหล่านั้นนะคะ บางทีก็อาจจะเป็นคำศัพท์ที่ทำให้เราชวนสับสนนะคะ จากที่ควรจะเข้าใจภาษีมากขึ้น อาจจะยิ่งกลายเป็นสับสนมากกว่าเดิม ดังนั้นนะคะ ด้วยความที่กฎหมายเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็อาจจะค่อนข้างทำความเข้าใจได้ยากนะคะ มันก็เลยยิ่งเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราควรจะต้องศึกษาแล้วก็วางแผนภาษีให้ดีค่ะ นอกจากนี้อีกเหตุผลสำคัญมากๆเลยนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าการที่เราไม่วางแผนภาษี หรือการที่เราวางแผนภาษีผิดพลาดเนี่ยอาจจะทำให้เราต้องเสียค่าใช้จ่าย หรือว่าค่าเสียหายเป็นจำนวนมากเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าในทางภาษีแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยได้ปฏิบัติหน้าที่ในทางภาษีไม่ถูกต้องหรือว่าคลาดเคลื่อนไปนะคะ ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเจอเบี้ยปรับถึงประมาณ 2 เท่าของค่าภาษี หรือว่ามีเงินเพิ่มในอัตราประมาณ 18% ต่อปี หรือว่าในบางกรณีเนี่ยก็อาจจะทำให้เราต้องรับโทษทางอาญานะคะ ซึ่งก็มีโทษตั้งแต่จำคุก 3 เดือนถึง 7 ปีนะคะ ไปจนถึงโทษปรับตั้งแต่ 2,000 ถึง 200,000 บาทได้เลยทีเดียวค่ะ ส่วนตัวฟ้ามองว่าสิ่งที่เป็นหัวใจหลักของการที่จะทำความเข้าใจโครงสร้างในการคำนวณภาษีเลยนะคะ นั่นก็คือโครงสร้างในการคำนวณภาษีนี่แหละค่ะ นั่นก็คือว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยทำความเข้าใจได้นะคะ ว่าองค์ประกอบของการคำนวณภาษี มันจะต้องมีปัจจัยอะไรมาพิจารณาร่วมกันบ้าง อย่างเช่นในเรื่องของเงินได้ของเราเป็นประเภทอะไร หักค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่ เรื่อยมาจนถึงเรื่องของค่าลดหย่อน แล้วก็เรื่องของสิทธิ์ที่เราอาจจะได้มีการถูกหักภาษีณที่จ่ายไปล่วงหน้าก่อนที่จะเสียภาษี ถ้าหากว่าเราเห็นภาพรวมตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คิดว่าเราจะสามารถต่อยอดแล้วก็วางแผนภาษีต่อไปได้ง่าย ๆ เลยค่ะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ในเรื่องของการจ่ายภาษีเนี่ยมันเป็นประโยชน์ของประเทศชาตินะคะ การที่เราเนี่ยอาจจะมองข้ามมันไปในท้ายที่สุดแล้วมันอาจจะเป็นการเอาเปรียบคนอื่น ๆ ที่ต้องเสียภาษีอยู่ในระบบเดียวกันอยู่ก็ได้ค่ะ ก็เลยมองว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ทั้งกับตัวเราเองแล้วก็กับสังคมค่ะ เราเองนะคะก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสทำความเข้าใจหรือว่าเรียนรู้ในหลักการที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายมาก่อนที่เราจะเข้าสู่วัยทำงานเท่าไหร่ ดังนั้นนะคะ ถ้าหากว่าในวันนี้เนี่ยเรามองเห็นความสำคัญของการวางแผนภาษีแล้ว ก็คิดว่าคอร์สเรียนนี้เนี่ยก็จะให้ความรู้ความเข้าใจที่ดี แล้วก็ทำให้เราสามารถทำความเข้าใจการวางแผนภาษีได้อย่างเข้าใจง่าย ๆ เลยค่ะ